เดินทางอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องบัสขู่สุกคน
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี หักแพงเบิร์ดสุขุสุคนเด้อ
อย่าเหมือนในจังหน่อย
สบายดีอยู่ในโหลดพี่น้องเอ้ย
ตอบแสง
นะสิเมื่อบาทนนหัง
เมื่อบัดนั้นห่างพี่น้องเอ้ย ลูกชาย ว้าย ตา
มาล่อซื้อน้ำ มาล่อซื้อน้ำมันพี่น้องเอ้ยมาล่อซื้อน้ำมัน
โอ้ยเหมิดเนาะ รอคิวโพดโพนะเบิดในเซโนนะมีอยู่สองปั๊มปั๊มนะกะ คนนะบ่ได้เว้า ใช่ปะกระเดียกระโดดเถอะ น้ำมันขายดีรีพี่น้องเอ้ยเนาะ ใช่ปะขายดีกระเดียกระโดดเถอะ แม่นบ่ห้ามลูก น้ำมันขายดีพี่น้องเอ้ย สวัสดีป้าลุงเร็ว ไปดี ไปดีหากระนอนตื่นพี่น้องเอ้ย น้ำมันขายดีดีเหรอ
อืม
คนนะ <laughs> บ่อยากให้ว่า รอคิวกันเป็นชั่วโมงกันยังบ่ได้เติม
อืม อืม
ปั๊มหน่อยบ่ค่อยมีคนบันไดพี่น้องเอ้ย อันนี้นะสีแม่ซื้อน้ำมันพี่น้อง เมื่อไทยหุดหน้าแล้วปีนี้ไทยไวคักยังวะ แต่เพิ่นคือไทยไว ไทยที่ไทยไวก็คือนั่นแหละมันยาก ยากนะผู้เจ็บคนโซ่แหละมันนั่นแน่ก็เลยไทย ไทยแน่ก็ไทยเพราะว่าน้องน้องไส้ก็อยู่เด้ ก็เลยไทย
แม่น
จังหน่อยพอน้องไส้ก็เมื่อเพราะว่า เขาก็ลามาหึงแหละ
น้ำมันก็โคตรแพงเลยโคตรแพงมหาสิแพง
สุดยอด
ข้าจะว่าอยู่นี่คนบ่หลายหาใดเด้อ คิวบ่ยาวหาใด
คนมาลายคิดว่าเนี่ยเพราะว่าปั๊มน้อย
อืม
มันอยู่นอกไงมันมันออกนอกมาแล้วมันออกนอกมันไม่ได้อยู่ในมัน ในตัวเมืองเซโนแล้วพอเฮาเฮาออกมานอกเลยเด้ ถ้าในตัวเมืองเซโนนะห่วย ชั่วโมงหนึ่งนี่จะคิดได้เติมหรือบ่
อย่าพาเบิดเด้อน้ำมันเลยใส่
หอดคิวเฮา
ใส่เงิน
อยู่ในกระเป๋าไหนเดี๋ยวสิจกให้หอดคิวเฮายันเบิดอยู่
สีเติมน้ำมันพี่น้องสีซื้อน้ำมันสี่แสนเด้อพี่น้องเด้อ จำนวนเงินสี่แสน ประมาณพันบาทนั่นแหละเนาะสี่แสนกันตกอยู่พันบาทตอนนี้นะพันบาทไทยเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้เบิ้งอย่าสอแม่ไรเบิ่งดู
ก็สิได้จักลิตรเนาะ แต่ว่าเลทตอนนี้นะมันอ่าพันหนึ่งนะมันสี่แสนนั่น
สามสิบห้า
สามสิบห้าพันหรือว่าสี่สิบพันผู้ใด เนาะเฮาไล่ต่ำไว้ตอนนี้นะพันหนึ่งต่อสี่แสนซะ ว่ามันสิได้จักลิตร
คือบ่ซื้อสามแสน
นี่ เงินสี่แสนนะพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่
เบิ่งเบิ่ง
นะ
อยากสอยอีกแล้วเลย
เงินคำก็อึดอยากแท้ๆพี่น้องเอ้ยผมเลยมาซื้อน้ำมันนี่ สี่แสนนี่จักสิได้จักลิตร จักสิเบิดเท่าใดเฮ็ดนาปีนี้ก็ดี
อีหยังก็ปุ๋ยก็แพง
ปุ๋ยก็แพงน้ำมันก็แพง
น้ำมันก็แพงโพดโพแล้วอีหยังก็แพง โอ้ย
เติมมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มีเงินเป็นล้านเป็นแสนก็เติมบ่ได้น้ำมันนะก็ดี เนาะเขามีให้กำจัดเขามีให้กำ
มันบ่มี จำกัดว่าซั่น
เขามีให้แอน
กำกับกำ
กำกำกับเนาะเออเขามีให้กำกับให้
กำกับให้คือจำกัด
จำกัดจำกัดเออเขามีจำกัดให้
กำกับกำกิบ
อืมขออภัย
มีจำกัดเพราะว่าให้เติมแค่สองแสน
มีจำกัดให้
บอก
เออให้แค่สองแสน
ปกติให้สองแสน เอาบ่ให้หลายเพราะว่าแบ่งกันแบ่งกัน
อืมถือดูสีเหลี่ยวอะไรได้นี่
อืม
แถมพันหนึ่งนะได้สิบหกลิตรเท่านั้นพี่น้องเอ้ย
แบ่ง <laughs>
เงินพันบาทนะได้สิบหกลิตร
อืม
โพดโพ บ่ถูกกระจนเลยแหละ ทั้งสองอย่างบ่ถูกกระจนเฮ็ดหน้าปีนี้นะ
ตาย เออเห็ดนาปี
ตายโลดเฮา
เห็ดอะไร
ค่าน้ำมันโหลดเที่ยวไปเที่ยวมาอีกโอ้ย
สิย่างผัดบ่ฮอด
อืม
<laughs>
เที่ยวไปเที่ยวมาอีกมื้อละสองลบ
สิย่างก็บ่ฮอด เอากะคักจังหน่อยก็บ่มีเงินเติมบ่มีเงินน้ำมันเติม
คอยสิให้เจ้านอนอยู่พี่แล้วกับลูกชาย
ก็บ่มีเงินเติม เพราะว่าข่อยก็สิได้นอนพี่อยู่แล้วแหละ
ก็สิดาวรถจักรเที่ยวละบาทนี่มันเป็นแนวนี้
อืม แต่เที่ยวเอานี่ บ่ไหวดอกพี่น้อง
เอารถใหญ่บ่ไหวพี่น้องเอ้ยบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
สบายดีป่าลุงสบายดียามถึงเที่ยงเนาะ
กินแกงเห็ดมันมันว่า กำลังสิแกงเห็ดพี่น้องมาเฮือนเรียบร้อย แกงเห็ดละโงกเต็มหม้อ
เห็ดละโงก
เห็ดละโงก ใช่
ใส่เป็นนัวลงไปเนาะปรุง ปลาแดก เกลือบ่ได้กินมาแต่เหิงเห็ดละโงกหานี่สิได้
ครั้งแรกของปีได้เจ้า ซื้อ
อืม ไปหา
บ่ได้หาเพราะเราจะหาได้สามดอกเห็ดบ่เห็ดละโงกนะ
ไปหาคือตอนนั้นเด้เนาะ
อ้าวเจ้าก็ไปหาเมื่อนี้เจ้าก็ไปหาลูกเห็ดกำลังออก เห็ดละโงกกำลังออก มีดวงเราไปหาบ่ ฮะ มีดวงเรา ไปได้นะนี่หามาขายเลยได้
ผักลงไปเนาะ
หามา ตักยัง
ผักติ้วขั้นตอนสุดท้าย
ตี เห็ดละโงก น่าตายใช้หามาเลยไปไหนขาย อืมสุดยอดพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้อง
แกงเห็ดละโงก
เอิดควันมาโลดกินแกงของเห็ดละโงก ท้องคือมาเดียว
แม่ใหญ่เพิ่นกำลังล้างเห็ดเนาะ
มันมันแสบดิ ทำมาเลิกงานมาเลิกมันบ่มาดอก
เต็มกระซามเลยเห็ด ได้ตาหนึ่งอัน
เต็มกระซาบนะแต่สวยคุย
ได้นักเลงเลย
เริ่มเน่าเนาะเก็บเพราะว่า
ก็แปดหนึ่งอีกที่เลย
มันเลยบ่แห้งเอาในยายขนาดนี้ ไปเอาอันนั้นไป
ได้ตาหนึ่งอัน ตอนสุดท้ายใส่ผักอีตู่ลงไปเนาะ
อืม
เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
อยากบ่ละดอน
อยาก
แล้ว
ไม่นะคือบ่มากิน
แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
นี่สิบ่บูดเนาะ
อยู่ในตู้ห่อเข้าตู้ อันนี้แกงเห็ดเผิงหวาน
ใช่ ใช่จะติดเขานะ
เห็ดละโงก ลงมือ
มานำวัดใช่เขานี่นะ
ยังมาพี่ลูกยังมาพี่มาพูดใหญ่
เข้าไป
แค่อยู่ว่าเขา
อันนี้มา
ถอดในหมวกนะ
ขวบหนึ่งก็ได้
งงงมา มากินข้าวนำกันพี่น้องป้าแกงเห็ดเผิงเนาะ
เห็ดเผิงเห็ดละโงก
เห็ดละโงกแหน่ป้าต้องเห็ดเผิงเห็ดเผิงผักเด้อ
กิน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 เอาปีมัน
มาเป็นปีแล้ว
แซ่นนะนะ เอาปีแล้วค่ะกับปีนะค่ะก็ได้กิน
มาไม่เอา
ถูกว่า
เขาเขาไปเขาจะไปไปก็ดู เออ เขาถ้าเราปีคนนะ
ยัง มากิน
เอา แต่ที่เขาจะมาจับจบนะ
รัฐบาลก็กินอยู่บ่
กินอยู่สัตว์
กินเป็นอยู่บ่
บักเนาะอยู่น้ำไผ่
จะไปอยู่บ้านเพชรกินบ่เป็นบ่
นอน ไม่ใหญ่ได้หนังกินแกงเห็ดยังไง
ได้สนะเคย
ขึ้นมาแต่วัดบ่
ไม่เคยได้สัก ไปทางไหน
รวมยาวเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
คือบอกไม่ใหญ่บางอย่าง
ติ้ง
รวมตั้งแต่
ติ้ง เคยไปทางไหนเลยสัก ว่า แล้วคือบอกว่ากินแกงเห็ด
คลำอยู่บ่ หวยมาตักเอาบอกเลยนะ
รวมตั้งแต่ไปซื้อน้ำมัน
ตักเอามาตักเอา
จะมาฮอดเฮือน
หวยมาตักเอามาเอามาเอา เห็ดเผิงมากินเผิง
เบิดเท่านี้ครับบ่
บอกแล้วมาเอาครับ
มาตามมาสิเอาไปให้
เป็นยังเกาะยังมากินนะ
อันนี้ตักเอาแต่ถั่วหน่อยฮะ
เบิดแล้วบ่ในหม้อน่ะ
นั่น
ที่เผากับพายมา
ให้ขายมา
เอาแล้วพายมา
เอาบอกพี่ป้า
ฮะ
เขาห้องก็มา
เราไม่ได้บอกว่าไปกินพอเถอะ พอเรื่อง
พูนขนาดนอนอยู่ลุงไผ
พาไปที่เขาเอากับพายมา
โอ้เฮ็ดละโงกสิขายดีได้นี่เนาะเบิ่งคักนะ ไปกะลงแต่ตัวเฮ็ดละโงกพี่ ขมบ่เฮ็ดเพิ่งน่ะ
เฮ็ดเผือกหวานไม่คมไหมคะ
อืม เฮ็ดเพิ่งหวานว่าซั่นสมชื่อเฮ็ดเพิ่งเนาะ
ไม่พอใหญ่ปะ
ก็เอา แล้วคือหอดน้ำมัน
เออกินหอดชุบน้ำใหม่
มันบ่เผ็ดมาจากแล้วเราเลย กินบ่คักในปาก
ตอนนั้นเป็นเห็ดอะไร
ปลาทำมันเห็ดปะนะ
ต้องเอาผักมันลุก
อืม เท่ละฟิตมันทำอีก
บนนั้นคือติดบนนั้นคือ
เราเชิญค่ะ
อ่ะบ่กินติ หรือสิท่าให้จบก่อนจึงสิกิน
เย้ บ้านได้แบบเปิดเปิดเปิด
อ๋อ
กินเบื่อแล้ว
ของบ่มีเลือดแล้วบ่ปานใดบ่
กินแล้วจ้ะ
หอพี่ หาซื้อยากนะ
ช่วงมันฤดูเห็ดพี่น้องเอ้ยหน้าเห็ดน่ะเนาะ มีแต่เห็ดนั่นแหละนำทางก็เด้ หน้าเห็ดก็แม่นอยู่ได้คันบ่ไปหาก็บ่ได้กินคือว่าหั้นแหละ
ไปหากับมันบอกมันไปที่กันเลย
แต่ผู้ไปหาผู้บ่ได้ก็ยังมี โอ้หมอนี่
มาสั่งไหม
กินแกงเห็ดบ่แล้ว
ล้างมือ
เห็นป่ะ เห็นป่ะ
ฝนสิมาแล้วเนาะ
นะ อีพ่อเห็นไหมวะ ทำบริกินข้าวน้ำลาย
โอเคพี่น้องเอ้ยจบคลิปไปส่ำนี้เลยเนาะมันสิยืดสิยาวได้รวมตั้งแต่ไปซื้อน้ำมัน น้ำมันก็โคตรแพงแพงมหาสิแพงเลยน้ำมันบ้านเฮาเนาะ กระดอกกระเดี้ย
แค่อย่างเดียวบ่พอบ่มีผู้ซื้อ
แพงทั้งแพงมันก็จำเป็นต้องได้ซื้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้เนาะของมันของจำเป็นต้องใช้มันก็ต้องได้ซื้อ
แพงว่ามันสิหายังบ่หาบ่ยากไปหายาก
เฮ็ดแนวใดล่ะ มัน มันหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะเพราะว่ารถมันก็ต้องกินน้ำมันอยู่แล้วว่าซั่นซะ เนาะมาฮอดยามลงไร่ลงนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพู้นแหละเนาะอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเด้อไปแล้วสำบายดีสำบายดี
บ่มีหมู่เนาะ